ไปแล้วไปแล้วอเอนนี่่นร้ยเอาล่นแล้วเอาหล่นแล้วระวังเด้อระวังเด้อนั่นนั่นนั่นเหือเหอมาแล้วพักกะิน้ำค่นี่มาพี่น้องมันเท่านี่มารมอดลินลินน้ำบิลีเนาะจานน้อยเขาสช่่ะลินน้ำบีลีบ่อยน้ำน้ำทะเลลีบบ่นนี่ เขอเป็ตัวจิตตีอลีเป็นบอเข้มจิบบ่เข้มองแทบเป็นบ่ะเข้มอีลี่เอาเลยนะอันนี้เครื่องเคื่อสปีดโบ๊ทที่เขาที่เขาหลากเอาลงมาลงมาลงมาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตอนเขา ่โลองเป็น <sen> ผ <festivals> ู้เขาก็บโมเข้มเดี๋ยววะเข้มแข็งเนาะ้งอเกลือจกต้นเอาบรรยากาศเดี๋ยวจะเยเอาเได้เลีกระทหัวด้หนึ่งสองสามา หนึ่งสองสามฮะเอาหนึ่งสองสามยี่เออได้แล้วได้แล้วเอาอีกแล้วกันกันกันบทหนึ่งสองเออได้เรื่องได้เรื่องได้ไปก่อนเดี๋ยวจะคอยว่ากันใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวลินลินนน้ำเลยวรับจะใครหุบ

แม่แม่แม่ระวังขาขาแม่บอเถืองแม่แม่แม่แก้วระวังขากูบอเถืองเหรอปะกับพ่อแหละ 1>, 1 2 3 2> 1>, 1 2ได้เรียก <c oughs> ได้เรียก้ยกาวนี่คือภาบรรยากาศเอาไมไม้หนึโอเคแคะ่มีรีบอร์โอเคบอโ้่โอเค <c oughs> ขน,ขนาดเข้มขนาดนี่ป่ะเข้มขัาเข้มแน่